โรงเรียนบ้านหนองผักหนาม ตั้งอยู่ที่ ตำบลหนองใหญ่ อำเภอหนองใหญ่ จังหวัดชลบุรี มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี มีปัญญา มีความสุข มีศักยภาพในการศึกษาต่อและประกอบอาชีพ มีคุณธรรม จริยธรรม และเกิดค่านิยมที่พึงประสงค์ เห็นคุณค่าของตนเอง มีวินัย และปฏิบัติตนตามหลักธรรมของพระพุทธศาสนาหรือศาสนาที่ตนนับถือ ยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยบริบทของทางโรงเรียน นักเรียนร้อยละแปดสิบมาจากครอบครัวที่ผู้ปกครองประกอบอาชีพทางด้านการเกษตร สร้างความตระหนักให้กับนักเรียน เห็นความสำคัญของอาชีพเกษตรกร โดยให้ความสำคัญกับการเพิ่มผลผลิต ทั้งเชิงปริมาณและคุณภาพ ในยุคปัจจุบันการพัฒนาความรู้ด้านเกษตรกรเป็นอีกหนึ่งทางเลือก ที่โรงเรียนต้องดำเนินการและมุ่งเน้นให้ผู้เรียนเกิดทักษะอาชีพที่จะต่อยอดในอดีต ปรับปัจจุบัน และสร้างคุณค่าใหม่ในอนาคต โรงเรียนบ้านหนองผักหนาม แม้จะมีพื้นที่กว้างขวาง แต่มีข้อจำกัดคือสภาพดินเป็นดินที่ไม่เหมาะสมสำหรับการเพาะปลูกพืชผักต่างๆ การปลูกพืชผักบนพื้นดินหรือแปลงปลูก จึงต้องมีการปรับปรุงสภาพดินก่อน เพื่อให้เหมาะสมกับการเพาะปลูก และมีการจัดทำน้ำหมักชีวภาพจากเศษพืช ผัก ผลไม้ ที่เหลือจากการทำอาหารกลางวันในโรงเรียน โดยมีหน่วยงานภายนอกและปราชญ์ชาวบ้านมาให้ความรู้กับนักเรียน ในปัจจุบัน พืชผักสวนครัวเป็นที่นิยมและเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่สร้างรายได้เลี้ยงครอบครัวได้ และสังคมปัจจุบันกำลังมีการเปลี่ยนแปลงสู่ยุคใหม่ การทำเกษตรอินทรีย์จึงเข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันเป็นอย่างมาก การทำเกษตรโดยใช้น้ำหมักชีวภาพแทนปุ๋ยเคมี จึงเป็นการลดต้นทุนการผลิต การจัดการเรียนรู้ที่ได้ลงมือปฏิบัติจริง เพื่อนำไปต่อยอดในการเรียนระดับสูง หรือต่อยอดในการสร้างรายได้ในครอบครัว การสร้างนิสัยใฝ่เรียนใฝ่รู้อย่างต่อเนื่องตลอดชีวิต ทางโรงเรียนจึงได้จัดทำโครงการเกษตรอินทรีย์วิถีพอเพียง โดยน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่เป้าหมายพัฒนาที่ยั่งยืน โดยให้ความรู้เกี่ยวกับการทำเกษตรอินทรีย์โดยปราชญ์ชาวบ้าน การดูแลรักษาปลูกพืชผักสวนครัว นักเรียนมีส่วนร่วมในการลงมือปฏิบัติ สอนวิธีการทำน้ำหมักชีวภาพ โดยได้รับการสนับสนุนจากกรมพัฒนาที่ดินจังหวัดชลบุรี ทำให้นักเรียนมีความเข้าใจหลักการทำน้ำหมักชีวภาพ มีลักษณะอันพึงประสงค์ มีวินัยในการรดน้ำดูแลพืชผักสวนครัวที่ตนเองปลูก ใฝ่เรียนใฝ่รู้หาความรู้ใหม่ๆ จากการลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง ซื่อสัตย์สุจริตต่อตนเองและผู้อื่น มุ่งมั่นทำงานอย่างตั้งใจ มีจิตอาสาช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ในการบำรุงรักษาพืชผักสวนครัว และสามารถนำทักษะการเรียนรู้ไปใช้ในการดำรงชีวิตอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข